สาวน้อยจอมขี้เกียจกับสาวน้อยจอมขยันอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กในเมือง วันนั้นขณะที่สาวน้อยจอมขี้เกียจนอนเอกเขนกตามเคยสาวน้อยจอมขยันก็กลับบ้านมาพร้อมกับเพื่อนใหม่
พี่ขอแนะนำให้เธอรู้จักกับเพื่อนใหม่ เธอชื่อเจนนี่
ทันทีที่สาวน้อยจอมขี้เกียจเห็นความงามของเจนนี่เข้าเธอก็อิจฉาตาร้อนทันที จากนั้นเมื่อพี่สาวขอให้เธออบคัพเค้กให้เพื่อนใหม่ สาวน้อยจอมขี้เกียจก็โมโหมาก
เออโอเค
เธอพูดขึ้นและเดินเข้าครัวไป แต่แทนที่จะใส่ครีมเธอกลับใส่ยาสีฟันลงไปในคัพเค้กชิ้นหนึ่งที่เตรียม เธอวางเค้กทั้งสามชิ้นไว้บนจานและเดินกลับไปยังห้องนั่งเล่น เธอส่งเค้กที่มียาสีฟันให้กับเจนนี่ เจนนี่ชิมหนึ่งคำและยิ้มด้วยความยินดี
หืม อืม อร่อย
สาวน้อยจอมขี้เกียจประหลาดใจมาก และเมื่อพี่สาวกินเค้กอย่างมีความสุขด้วย เธอก็คิดว่า
ฮึมสงสัยจะไม่ได้ผสมลงไป
ว่าแล้วเธอก็โยนเค้กชิ้นสุดท้ายเข้าปากภายในคำเดียว
อือ
แต่นั่นเป็นเค้กชิ้นที่มียาสีฟันอยู่ข้างใน สาวขี้เกียจกำลังจะตะโกนด้วยความโมโหที่เผลอสลับเค้กแต่พี่สาวกลับพูดขึ้นว่า
มาจัดปาร์ตี้แต่งหน้ากันดีกว่า
แล้วก็พาเจนนี่เข้าไปในห้อง เมื่อเห็นทั้งสองเล่นกันอย่างสนุกสนานสาวจอมขี้เกียจก็วิ่งเข้าไปในครัวและหยิบแป้งทำขนมมาหนึ่งกำมือ ขณะที่สาวๆกำลังแต่งหน้าและร้องเพลงเธอก็ผสมแป้งเข้าไปในแป้งผัดหน้าของเจนนี่ ตอนที่เจนนี่กำลังจะลงแป้งผัดหน้าที่ผสมไปด้วยแป้งทำขนมนั้นสาวน้อยจอมขี้เกียจก็สะดุดและล้มตึงลงไปที่พื้นแป้งทำขนมในมือเธอเลอะเทอะไปทั่วหน้า สาวๆหัวเราะไม่หยุดเพราะพวกเธอคิดว่าน้องแกล้งทำให้ตลก สาวจอมขี้เกียจไม่รู้ว่าต้องทำยังไงตอนนี้เธอยิ่งอิจฉาเจนนี่เข้าไปใหญ่เพราะแกล้งยังไงก็แกล้งไม่สำเร็จ จู่ๆเธอก็หันมาพูดว่า
เออจริงสิเจนนี่พี่น่าจะค้างคืนกับเราวันนี้นะเราจะได้เล่นปาร์ตี้ชุดนอนกัน
แล้วเจนนี่ก็ตอบรับข้อเสนอนี้ พอตกดึกสาวน้อยจอมขี้เกียจก็แอบวางขวดโหลที่เต็มไปด้วยเห็บหมัดไว้บนเตียงของเจนนี่ เจนนี่นอนลงไปบนเตียงที่สาวน้อยจอมขี้เกียจเตรียมไว้โดยไม่รู้อีโนอีเน ไม่นานนักตัวเธอก็เต็มไปด้วยเห็บหมัด
อ๋อ อะอะไรกันเนี่ยอ้ายมีเห็บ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 
สาวน้อยจอมขี้เกียจกับพี่สาวรีบวิ่งไปหาเจนนี่ทันทีเจนนี่พูดว่า
ฉันว่าฉันมีเห็บหมัด ฉันรีบไปจากที่นี่ดีกว่า
และออกจากบ้านไป
ฝีมือเธอละสิ เธออิจฉาเพื่อนของพี่ใช่ไหม สิ่งที่เธอทำลงไปมันแย่มากนะ
ขณะที่สาวน้อยจอมขยันวิ่งตามเพื่อนใหม่ไป สาวน้อยจอมขี้เกียจก็ถูกทิ้งอยู่ที่บ้านตามลำพัง คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเลย เธอนั่งรอให้พี่สาวกลับมาบ้านอย่างหวาดหวั่น จนถึงรุ่งเช้าวันต่อมา พอไม่มีพี่สาวอยู่ที่บ้าน เธอก็รู้สึกเศร้ามาก แล้วเธอก็รู้ตัวว่าความอิจฉาของเธอเป็นต้นเหตุของความเหงานี้ ดังนั้นวันต่อมาเธอจึงไปขอโทษทั้งสอง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มิตรภาพระหว่างพวกเธอและเจนนี่ก็คงอยู่ตลอดไป
Addis Ababa.